ไพบูลย์ แสงเดือนเผยภาพความอบอุ่น 3 พ่อลูกครั้งแรกหลังเคยโดนชาวเน็ตครหาไม่สนใจลูกอดีตเมียเก่า เรียกได้ว่าเป็นอีกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมในแง่ลบอย่างมากมาย เมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังวัย 17 ปีอย่าง กระต่าย พรรณนิภา และผู้จัดการส่วนตัวอย่าง ไพบูลย์ แสงเดือน ได้ประกาศว่าทั้งคู่มีลูกด้วยกัน1คน โดยได้ตั้งชื่อลูกชายว่า น้องเพลินเพลงพิณแสงเดือน หลังเพิ่งคลอดวัยกำลังน่ารักน่าชัง และก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าอบอุ่นทั้งหัวใจสุดๆ เมื่อครูไพบูลย์กระต่าย เผยภาพครอบครัวถ่ายแบบครั้งแรกฝ่ามรสุมดราม่าโดยทางด้านไพบูลย์ก็ได้โพสต์รูปภาพลูกชายตัวน้อย และระบุข้อความว่า ดอ ชอช้าง เพลินเพลงพิณ ครับผม พร้อมผลงานถ่ายแบบของลูกชายที่สวมชุดกระต่ายน้อยพร้อมแครอท และภาพถ่ายแบบอีกหลายเซตซึ่งบอกได้ว่าความน่ารักมาเต็มร้อย ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ แต่ก็มีชาวเน็ตบางรายเข้ามาดราม่าเล็กๆว่าเคยถ่ายแบบครอบครัวกับลูกคนโตบ้างหรือไม่ และล่าสุดไพบูลย์ แสงเดือนเผยภาพความอบอุ่น3คนพ่อลูกหลังเคยโดนชาวเน็ตครหา ไม่สนใจลูกอดีตเมียเก่าเอมิราและโดนดราม่าเรื่องกีดกันลูกชายไม่ให้เจอเอมิราโดยงานนี้ ไพบูลย์ แสงเดือนก็ได้โพสต์รูปภาพผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวขณะเล่นกับลูกทั้งสองคน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความน่ารักและให้กำลังใจครอบครัวครูไพบูลย์ อีกด้วย